สวัสดีค่ะ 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 วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สองพันห้า ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราเจอกันที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีค่ะ วันนี้เจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพามาตรับชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยจอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้ คันนี้เป็นรถรุ่นนะคะ Spark สามจุดศูนย์ S สี่คูณสี่ แต่งออฟโรดจบครบออกจากศูนย์นะคะ กับสีขาว Siberian White นะคะ ตัวรุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ เห็นสัญลักษณ์ไหมคะ เห็นไหม Maxforce Maxforce อยู่ข้างหลัง อืม อ่า ตัวนี้นะคะ สีขาวราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะคะ อ่า รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี มีสีขาว Siberian White สีเทาเอลบรูทแล้วก็สีบรอนซ์เงิน ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักหาเซลล์ปีใหม่ได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ พี ดับเบิลยู อี เอ็ม เอ ไอ หนึ่งห้าเจ็ดเก้า หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามให้ตัวเรียบร้อยแล้วเราไปรับชม detail รายละเอียดกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะไปค่ะ กับรุ่นนี้ Spark สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด S สีขาว Siberian White เตรียม ส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นของเซลล์น้องเลค่ะ ลูกค้าจะรับในวันอาทิตย์พรุ่งนี้นั่นเองนะคะ แต่งออฟโรดจบครบออกจากศูนย์กันเลยทีเดียวกับ Spark สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด S นะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะคะ คันนี้แต่งเพิ่มเติมมองภาพรวมแล้ว เปลี่ยนในส่วนของเพิ่มเติมในส่วนของกันชนหน้ากันชนท้ายออฟโรดคิ้วล้อปักหมุดนะคะ แล้วก็แม็กยางอ่าตัวนี้นะคะมาดูในส่วนของ แม็กยางกันก่อนละกันนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะอ่าเป็นแม็กออฟโรดขอบ สิบหก รัดด้วยยาง Hankook นะคะซีรีส์ยางตัวนี้ สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก เป็นขอบ สิบหกอ่าเป็นยางล่องลึกนะคะอ่าเหมาะลุยพร้อมลุยพร้อมออฟโรดด้านข้างอ่ามีลวดลายนะคะ เอาไว้แบบสะบัดโคลนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเหมาะวิ่งแบบลุยๆเข้าไร่เข้าสวนขนพืชไร่พืชสวนได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะใส่คิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นดำด้านปักหมุด หล่อมากทรงนี้ขายดีมากนะคะ ลูกค้าฮิตมากๆเลย ใส่กันชนหน้าแบบออฟโรดนะคะ บันไดข้างออฟโรดแล้วก็กันชนท้ายออฟโรดก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในส่วนของ detail รายละเอียดของตัวรถกันก่อนรุ่นนี้นะคะ จากตัวโรงงานเลยไฟหน้าเป็นไฟหน้าหลอด multi-reflector หรือบ้านเราบางคนเขาเรียกว่าไฟตราเพชรนั่นเอง ซึ่งแสงของเขาจะเป็นแสงสีเหลืองนะคะส่องสว่างได้วงกว้างให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของกันชนหน้าดีไซน์ใหม่มีช่องระบายอากาศ air curtain แต่ตัวนี้ถ้ามีการติดคิ้วล้อค่ะ มันก็จะไปบดบัง air curtain แต่ด้วยลวดลายเส้นสายของอีซูซุที่เขาดีไซน์ออกมาให้ลู่ลมอยู่แล้ว ตัวนี้นะคะไม่ต้องกังวลใจนะคะ ปิดได้ไม่เป็นไร <laughs> อ่าตัวนี้นะคะจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองนะ ตัวนี้นะคะถัดมาในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้านะคะดีไซน์ three dimension มีการเล่นเฉดสีอยู่สามเฉดสีด้วยกันนี่จะเป็นสีเทา dark grey หรือเทาด้านนี่ก็จะเป็นสีดำออกดำ metallic นะคะนี่ก็จะเป็นสีดำออกดำด้านนั่นเอง ดีไซน์สองชั้นขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุโครเมียมเนาะด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายอากาศดีไซน์ใหม่นะคะ มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะตัวนี้เป็นหัวเดี่ยวนะคะเอาเข้าไร่เข้าสวนนะพร้อมลุยออฟโรดแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเป็นกุญแจรีโมทมาให้แล้วตัวเรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่แก้มข้างซ้ายขวา โลโก้สติกเกอร์ Spark สามจุดศูนย์ เป็นสติกเกอร์ติดตั้งจากโรงงานนะคะมือจับรุ่นนี้จะเป็นสีดำใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับสีดำด้าน กันลายกันอะไรว่ากันไปดุดันเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆ มามองมุมด้านหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้โลโก้สี่คูณสี่ diff lock ดีไซน์ใหม่ ดีไซน์เหมือนสาดโคลนนะคะ สวยงามมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายหลอด multi-reflector นะคะ ตัวนี้โลโก้ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force เอกลักษณ์ว่ารุ่นนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุด Max Force ของเรานั่นเองนะคะกันชนท้ายออฟโรดนะ เอาไปวิ่งลุยๆ ขับลุยๆสะบัดสะบัดกันไป โลโก้ Isuzu D-Max สติกเกอร์ติดตั้งจากโรงงานนะสำหรับรุ่นนี้นะคะอืม <coughs> สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทักหาเซลล์ปีใหม่ได้เลย รุ่นนี้นะคะกุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจรีโมทมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไปดูด้านในนิดนึงนะคะ กับรุ่นนี้นะ อืม เปิดมาด้านในนะคะ ที่พักแขนจะเป็นแบบหุ้มผ้า ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ เป็นระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้า รุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายขวานะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะอืมเบาะเป็นเบาะไวนิลสีดำนะคะ ตัวนี้ส่วนของเบาะนะคะ จะแยกหกสิบ สี่สิบนะอืม แต่ถ้าออโต้ก็จะมีคอนโซลกลางเพิ่มเข้ามานะคะ ตัวนี้ในส่วนของหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้วตัวรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วตัวเรียบร้อยนะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือเป็นแบบ Type C ชาร์จไฟได้ไวมากกว่าเดิมนะคะ อืม แอร์นะคะ manual สามจุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์น้ำยาแอร์นั่นเองปุ่ม เอ ซี ถัดมาในส่วนของระบบ four นะคะ อีซูซุนะ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าปุ่ม telecommand หรือปุ่มปรับระบบ four ขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อสามารถหมุนได้เลยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น four low นะคะ ใส่เกียร์ว่างนิดนึงนะคะ กดลงแล้วก็บิดก็จะเข้า four low นะ แต่ถ้าต้องการกดหมุนคืนก็หมุนได้เลยนะคะอืม อ่าแล้วก็มาพร้อมระบบ diff lock นะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์เพราะมีระบบ diff lock มาให้แล้วตัวเรียบร้อย มี Rough Terrain Mode นะคะ เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นในทางขรุขระทางเป็นหลุมเป็นบ่อให้กดตัวนี้ช่วยนะคะ สามารถใช้ควบคู่กับสอง High สี่ High หรือสี่ Low ได้เลยนะคะ ห้องโดยสารเราจะหนึบจะแน่นขึ้นนั่นเองลองไปใช้งานดูนะคะ ถัดมาในส่วนของเกียร์ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนดึงขึ้น ดันไปซ้ายสุดผลักไปด้านหน้านะคะ แต่ถ้าไม่เข้าเกียร์ถอยสามารถผลักขึ้นได้เลยผลักลงได้เลยนะคะ เข้าปกตินั่นเองหก speed นะคะ เกียร์ถอยอยู่ข้างเกียร์หนึ่งนะ อืม โอเคนะคะ ถัดมาด้านนี้นะคะ จะมีปุ่มระบบปิด อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรี อันนี้เป็นปุ่ม Regeneration นะคะ เป็นปุ่ม Regen เครื่องยนต์นะ เพื่อลดคาร์บอนไดออกไซด์ให้ลดลงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะมีเฉพาะในเครื่องยนต์ยูโรห้านั่นเองนะคะ อันนี้ปุ่มปุ่มไฟตัดหมอกที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะ อ่ะ พาไปดูเครื่องยนต์นิดนึง ลูกค้าเอารถมาเช็คนะเจ้า อ๋อ ด้านหน้าเลยค่ะ ลูกค้าเอารถมาเช็ค เรียวไทม์มากเลย โอเค ดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะทุกคน ตัวนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะ ที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ยูโรห้า เป็นเจนใหม่นะคะ อี ซี เอ็ม รหัสใหม่หมดเลยนะคะ ในส่วนของรหัสรถยนต์ตรงนี้นะคะ ที เอฟ เอส สี่ศูนย์ เจ อาร์ เอ็ม เอช บี เอส บี นั่นเองนะคะสำหรับรหัสตัวนี้คันนี้นั่นเองนะ ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ อีซูซุเขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างตัวลงนี้ได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขนะ มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัท ปลอดภัยมั่นใจต่อร้อยเปอร์เซ็นต์บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลย สัญญาอนุมัตินัดรับรถกันอีกทีหนึ่งค่ะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ค่ะเซลล์ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยสำหรับวันนี้เซลล์ปีใหม่ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะบ๊ายบาย